เอาละครับกลับสวัสดีเพื่อนๆนะครับกลับมาพบกับเกม Find Out นะครับ และผมตอนนี้นะครับ Devil Birdz นะครับ ตอนนี้นะฮะก็ ผมรู้แล้วนะว่าที่เกิดเหตุ ไอ้ถังขยะที่หนูมันทำยังไง มันให้กดค้างครับเพื่อนๆ ซึ่งอ้าวพอผมมากดค้าง รอบนี้ไม่ได้แล้วฮะ แปลกมากครับเดี๋ยวลองทำใหม่หมดเลยนะฮะถอดปลั๊ก ฉีด แล้วก็พลิกตัว นี่ฮะแล้วก็ ไม่ได้ฮะเพื่อน ผมว่าน่าจะเป็นบั๊กของเกมนะเพราะว่าผมลองเล่นไปกับอีกเครื่องหนึ่งครับ แล้วมันได้ฮะมันก็คือกดค้างแล้วก็กดลาก ซึ่งของผมเนี่ยมากดค้างแล้วลากไม่ได้ครับเพื่อนๆผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรครับแต่ว่าของผมเนี่ยพอผมกดค้างแล้วลากไม่ออกครับ หรือว่าเราต้องตัดก่อน ตัดก่อน แหวนเพชรเราได้แล้วฮะเราตัดนี่ปุ๊บ ค้างก็ไม่ได้อีกครับเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนที่ติดตรงนี้นะครับก็คือกดค้างแล้วก็ลากนะครับ กดค้างแล้วก็ลากได้เลยครับแล้วมันก็จะออกมาเป็นหนูอีกตัวนึงครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมขอข้ามไปก่อน นะครับ ไปด่านถัดไปเลย ซึ่งด่านถัดไปตอนนี้เราเล่นกันไปแล้วครับด่านถัดไปครับ อันนี้เราก็เล่นไปแล้วครับด่านถัดไปครับ อยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่า เราจะมาเล่นด่านอะไรต่อครับด่านนี้นะครับที่มีชื่อว่าออฟฟิศหรือเปล่าออฟฟิศซินโดรมนะครับเอามาลุยกันเลย ทีนี้ไอออฟฟิศนี้มันเราต้องหาอะไรบ้าง เราต้องปิดอันนี้ก่อนครับ แล้วก็ทำยังไงให้ผู้ชายคนนี้หลับแน่นอนขึ้นมา ได้แล้วครับตัว Z แล้วก็ อัลบั้มครับ รูปหมี3ตัว น่าจะเป็นอันนี้ครับเราต้องหาเศษ ให้เราต้องหาเศษมาประกอบมันให้ได้ครับ อันนี้ อะไรไว้ลองพลิกก่อน ว่าจะมีอะไรตกหกหล่นบ้างไหมไม่มีครับ เปิดอันนี้ได้แล้วอีกอันหนึ่ง รดน้ำต้นไม้ ดอกไม้ก็จะบานหรือเปล่า ได้แล้วครับ รดน้ำต้นไม้ รดน้ำอีกครั้ง รดน้ำอีก ไม่ออกนั้นก็ต้องเปิดแดดให้ออกมาปึ๊บ ได้ครับ ถังเราลองรดน้ำใส่นี่ไม่ได้ ถังมันไปไม่ได้เปิดเอกสารออกมา หากุญแจ5เขย่าเขย่า เขย่าเขย่าเขย่า เขย่าเขย่าเปิดได้กุญแจปุ๊บเปิดมาเป็นได้กล่องหัวใจครับ แล้วก็ ลูกอม อยู่ในนี้ครับ ลิ้นชัก แล้วก็น้ำใส่ในนี้ แล้วน้ำนี้ ปั๊บ เรียบร้อยครับ แล้วก็ อะไรเอ่ย แล้วก็เราหาครบหมดแล้วครับ เหลือแต่ การ์ดนะฮะ หรือเปล่า นี่ครับ อยู่ในกระเป๋านะ กระเป๋าของผู้ชายคนที่นอนหลับครับ เรียบร้อยครับ สำหรับด่านออฟฟิศเราก็เสร็จกันไปแล้วครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอตัวเอาวัวไปก่อนนะครับ โชคดีมีชัย โชคชัยมีวัวครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ